พบกับการเดินทางครั้งใหม่ สำรวจ ค้นคว้า ตามหา และค้นพบไปกับผม Anukoon Sorn-ek ใน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการตะลุยธรรมชาตินะครับ
อยากจะไป ให้ไกลไปอย่างที่ฝัน ไว้ในใจ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับ วันนี้เราได้รับเชิญจากสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดตาก ชมรมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์ผืนป่าอำเภออุ้มผางครับ เพื่อสำรวจลำน้ำอุ้มผางคี และอบรมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำให้กับเยาวชนและผู้ประกอบการในพื้นที่ เพื่อเพิ่มทักษะการล่องแก่งและช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ อำเภออุ้มผาง เป็นอำเภอที่ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของจังหวัดตาก ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับจังหวัดกาญจนบุรี อุทัยธานี กำแพงเพชร และทางทิศตะวันตกติดชายแดนประเทศพม่า การเดินทางมาที่อำเภออุ้มผางจะเดินทางมาที่อำเภอแม่สอด หลังจากนั้นจะขับรถข้ามทิวเขาทางด้านทิศตะวันตก เพื่อมายังอำเภอเล็กๆกลางหุบเขา ซึ่งอำเภออุ้มผางเนี่ยจะถูกล้อมรอบไปด้วยพื้นที่อนุรักษ์ ซึ่งเป็นผืนป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์แห่งหนึ่งของประเทศไทย ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าตะวันตกทำให้เกิดลำน้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์หลายสาขา และที่สำคัญเป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแม่กลอง ก่อนไหลผ่านเทือกเขาหินปูนขนาดใหญ่ในผืนป่าตะวันตก ไปออกยังจังหวัดกาญจนบุรี ราชบุรี จังหวัดสมุทรสงคราม และลงสู่อ่าวไทย ผืนป่าตะวันตกเป็นผืนป่าอนุรักษ์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ครอบคลุมพื้นที่ถึง 11,700,000 ไร่ ประมาณ 18,000 ตารางกิโลเมตร และนับเป็นพื้นที่คุ้มครองที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบด้วยพื้นที่อนุรักษ์ถึง 15 แห่ง โดยเฉพาะพื้นที่อนุรักษ์ที่เรารู้จักกันดีก็คือทุ่งใหญ่นเรศวร เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าอุ้มผาง เป็นที่ตั้งของน้ำตกทีลอซู การเดินทางไปน้ำตกก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ จะต้องเดินทางด้วยเส้นทางออฟโรดในฤดูแล้ง เพื่อเข้าไปเยี่ยมชมความอลังการของน้ำตกที่ดีที่สุดในเมืองไทย วิธีที่เข้าง่ายที่สุดดูเหมือนจะเป็นการล่องแก่งด้วยเรือยางหรือแพตามลำน้ำแม่กลอง และเดินเท้า 8-12 กิโลเมตรต่อไปยังตัวน้ำตก กิจกรรมการท่องเที่ยวที่สำคัญและขึ้นชื่อที่สุดของที่นี่ก็คือการล่องแพหรือการล่องเรือยาง
และวันนี้นะครับเราจะพาท่านผู้ชมไปสำรวจลำน้ำอุ้มผางคีกัน ลำน้ำอุ้มผางคีเป็นลำน้ำที่มีปริมาณน้ำค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในฤดูฝน ซึ่งปริมาณความแรงและอุปสรรคบนลำน้ำเนี่ยทำให้เกิดลักษณะต่างๆของเกาะแก่งในพื้นที่ เกาะแก่งต่างๆจะมีอันตรายและความเสี่ยงไม่เหมือนกันลองไปทำความรู้จักกันครับว่าการไหลของลำน้ำและอุปสรรคบนเส้นทางจะทำให้เกิดอันตรายอะไรบ้างและสิ่งเหล่านี้เราจะเรียนรู้กับมันได้อย่างไรตามไปดูเลยครับ
ที่อำเภออุ้มผางมีผู้ประกอบการการท่องเที่ยวหลายราย รวมตัวกันเป็นชมรมชื่อชมรมการท่องเที่ยวและอนุรักษ์ผืนป่าตะวันตกอำเภออุ้มผาง ช่วยกันอนุรักษ์และยกระดับการท่องเที่ยวและการบริการให้กับนักท่องเที่ยว และช่วยเหลือกันทางด้านการตลาด และก็เป็นเหตุผลที่พวกเรามาในวันนี้ มีการอบรมให้กับผู้ประกอบการเกี่ยวกับเรื่องของความปลอดภัย และที่น่าสนใจก็คือการอบรมเยาวชนให้มีความรู้เรื่องของการล่องแก่ง และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ ผมว่าคงมีไม่กี่ที่ในเมืองไทยที่ทำแบบนี้ นั่นหมายถึงการให้ความรู้และสร้างทัศนคติที่ดีให้กับเยาวชนในท้องถิ่น ในการบริการนักท่องเที่ยว น่าจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาการท่องเที่ยวในอนาคต การท่องเที่ยวธรรมชาติในเมืองไทย การล่องแก่งถือว่าเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวที่มีความนิยมไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ไหน ถ้าหากมีแม่น้ำ เรามักจะเห็นกิจกรรมท่องเที่ยวแบบนี้ ยิ่งถ้าแม่น้ำมีความยากมากขึ้นเท่าใด นักท่องเที่ยวก็นิยมที่จะไปหาความท้าทายมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่มีความจำเป็นสำหรับผู้ประกอบการและนักท่องเที่ยวก็คือความปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยว การเดินทางในแม่น้ำ หรือการล่องแม่น้ำเพื่อสำรวจแม่น้ำใหม่ๆ นี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่เราจำเป็นต้องมีการอบรม และแน่นอนที่สุด ถ้าต้องการความชำนาญในแม่น้ำ ก็ต้องมีการฝึกในสภาพลำน้ำจริง การฝึกจะถูกแบ่งออกเป็นภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติในแม่น้ำ การรู้จักความปลอดภัยทางน้ำ ต้องเริ่มต้นจากการรู้จักแม่น้ำก่อน กระแสความแรงของสายน้ำขึ้นอยู่กับส่วนประกอบต่างๆในธรรมชาติ เช่นความลึก โดยร่องน้ำลึกมากกระแสน้ำจะยิ่งไหลแรงมากขึ้นตาม การไหลของสายน้ำก็เป็นปัจจัยใหญ่ในการล่องแก่ง ก่อนผจญภัยต้องดูด้วยว่าสายน้ำที่จะไปล่องเป็นแบบไหน ซึ่งสามารถแยกออกได้2ประเภท คือน้ำที่ไหลแรงมาก และแอ่งน้ำที่ไหลช้าและมีความลึกมาก การไหลของน้ำจะไหลจากที่สูงไปหาที่ต่ำ น้ำจะไหลเป็นเส้นตรง เมื่อเจออุปสรรคบนเส้นทาง จะพุ่งชนและม้วนตัวออกด้านข้าง มันคือลักษณะกลศาสตร์ของไหล เมื่อระดับน้ำสูงขึ้นมันจะเอ่อล้นข้ามอุปสรรคไป เวลาที่น้ำไหลข้ามอุปสรรคหรือไหลผ่านวัตถุ ยิ่งใกล้ผิววัตถุมากเท่าไหร่มันจะหน่วงให้น้ำไหลช้าลง และมีการม้วนตัวใกล้ๆวัตถุ ในสภาพธรรมชาติในแม่น้ำจะมีอุปสรรคเช่นก้อนหินในลำน้ำ ต้นไม้ กอหญ้า ผนังปูน เสาสะพาน ดังนั้นในแม่น้ำจะมีลักษณะการไหลที่แตกต่างกัน เกิดเป็นแก่งและน้ำวนในจุดต่างๆในลำน้ำ เช่นน้ำนิ่งหลังแก่ง หรือที่เราเรียกว่า eddy หลุมน้ำ หรือที่เราเรียกว่า stopper หลุมน้ำดูด หรือที่เราเรียกว่า whirlpool ท่อลอด หรือที่เรารู้จักกันในชื่อของไซฟอน อุปสรรคในลำน้ำแต่ละอย่างจะเกิดความเสี่ยงและอันตรายกับนักท่องเที่ยวต่างกัน ซึ่งเราต้องรู้จักการอ่านสายน้ำและลักษณะในลำน้ำเพื่อจำแนกอันตรายเป็นอันดับแรก การผจญภัยไปเป็นหนึ่งกับสายน้ำ หรือที่เรียกว่าล่องแก่งนั้นจะต้องมีการเตรียมตัวมากกว่าการท่องเที่ยวแบบอื่นๆ เพื่อหลีกเลี่ยงอันตรายที่จะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด การเดินทางด้วยเรือยางในแม่น้ำที่มีแก่ง เปรียบได้กับการทำงานเป็นทีม ทีมเวิร์กเป็นสิ่งสำคัญ การควบคุมเรือให้ผ่านอุปสรรคต่างๆในลำน้ำ บางครั้งถ้าเกิดเหตุสุดวิสัย เรือยางคว่ำ ต้องรู้วิธีการกู้และพลิกกลับเรือยาง เพื่อใช้เรือกลับมาช่วยคนที่ลอยคอรอความช่วยเหลืออยู่ในแก่ง ต้องฝึกให้เกิดความชำนาญก่อนไปล่องแก่ง ที่มีความยากขึ้นเรื่อยๆ ขั้นแรกจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ในการป้องกันตัว เช่นหมวกกันน็อก เสื้อชูชีพ เพราะสามารถช่วยเราให้รอดพ้นจากการบาดเจ็บได้ และสิ่งที่สำคัญควรต้องฟังคำสั่งของนายหัวเรือและท้ายเรือเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ถ้ามีเหตุทำให้ตกน้ำ ควรตั้งสติให้มั่น และว่ายน้ำกลับเข้าหาฝั่งที่ใกล้ที่สุดให้ได้ ขณะอยู่ในน้ำ พยายามลอยตัวในท่านอนหงาย ยกขาทั้งสองข้างขึ้นที่ระดับผิวน้ำ ไม่ต้องกลัวว่าจะจมเพราะเสื้อชูชีพจะช่วยพยุงไม่ให้จมน้ำ และไม่ต้องตกใจว่าจะถูกทิ้งลอยแพ เพราะเรือจะต้องวกกลับมารับอย่างแน่นอน โดยเทคนิคพื้นฐานของการช่วยเหลือ จะต้องช่วยขึ้นมาจากน้ำก่อน การกระโดดลงไปช่วยเพื่อว่ายน้ำลากผู้ประสบเหตุกลับมาจะเป็นทางเลือกสุดท้ายที่จะกระทำ ดังนั้นวิธีการช่วยที่ง่ายที่สุดและปลอดภัยที่สุดก็คือการโยนเชือกสิ่งของที่ลอยน้ำได้ให้เขาเป็นสิ่งแรก ระดับแรก ระดับง่ายมาก สายน้ำเรียบ ไหลเร็ว และมีคลื่นเล็กๆ มีอุปสรรคกีดขวางเล็กน้อย แต่มองเห็นชัดเจนและหลบหลีกได้ง่าย ระดับที่ 2 ระดับธรรมดา มีแก่งที่ทอดตัวตรงไปข้างหน้า มีช่องให้เรือผ่านที่กว้างชัดเจน โดยไม่จำเป็นต้องไปสำรวจแก่งก่อน อาจจะมีอุปสรรคเช่นก้อนหินหรือคลื่นขนาดกลางที่จำเป็น ระดับ 3 ระดับปานกลาง เริ่มมีแก่งมีการเปลี่ยนระดับไม่สูงมาก พร้อมคลื่นขนาดกลางที่หลบหลีกได้ยาก และสามารถท่วมซัดขึ้นบนเรือยางได้ กระแสน้ำเชี่ยว คลื่นลูกใหญ่ การบังคับควบคุมเรือผ่านอุปสรรคพอหลบหลีกได้ ระดับที่ 4 ระดับยาก แก่งมีการเปลี่ยนระดับพลังน้ำรุนแรงทรงพลัง การควบคุมเรือต้องกระชับเที่ยงตรงมาก จะต้องเผชิญคลื่นขนาดใหญ่ ต้องบังคับเรือหลบหลีกอุปสรรคอย่างรวดเร็ว เริ่มมีระดับความเสี่ยงอันตรายที่จะได้รับบาดเจ็บจากการลอยตัวอยู่ในน้ำ และภาวะของสายน้ำ อาจจะทำให้ยากต่อการช่วยตัวเอง ระดับที่ 5 ระดับยากมาก ต้องเผชิญอุปสรรคมีระยะที่ยาวมากๆ แก่งที่รุนแรงมาก ระดับที่เข้าข่ายอันตราย เรืออาจทิ้งตัวกระโจนลงน้ำตกสูงชันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ การลอยตัวอยู่ในน้ำเป็นเรื่องอันตราย และการให้ความช่วยเหลือก็ทำได้ยาก แม้จะเป็นผู้ชำนาญก็ตาม ระดับที่ 6 ระดับอันตราย ระดับที่ 6 เป็นระดับที่ยากและอันตรายเกินกว่าที่จะลงเล่น พื้นที่ที่จะเดินทางไปส่วนใหญ่จะอยู่ในเขตป่าต้นน้ำ จะต้องติดต่อขออนุญาตเดินทางเข้าพื้นที่ต่างๆให้ถูกต้อง การล่องแก่งเป็นกิจกรรมประเภทท่องเที่ยวธรรมชาติกึ่งการผจญภัย ที่มีความเสี่ยง เครื่องมืออุปกรณ์จะต้องได้มาตรฐานและปลอดภัย ควรเลือกเสื้อผ้าสวมใส่แล้วกระชับมีความคล่องตัว ในการล่องแก่งควรศึกษาข้อปฏิบัติการพายเรือ การทำงานเป็นทีม และเชื่อฟังไกด์และกัปตันเรืออย่างเคร่งครัด สวมหมวกนิรภัยและเสื้อชูชีพทุกครั้งที่ลงเรือหรือลงแพ ควรฝึกซ้อมทักษะการนั่ง การทรงตัวในเรือ การจับไม้พายและการพายเรือ สำรวจเส้นทางของลำน้ำและกระแสน้ำว่าตำแหน่งใดเป็นช่วงที่ยากหรือง่ายก่อนที่ทำการล่องแก่ง พยายามลอยตัวให้อยู่เหนือน้ำในท่านอนหงาย ยกขาสองข้างขึ้นในระดับผิวน้ำ เพื่อให้เสื้อชูชีพพยุงตัวให้ลอย ในขณะที่กำลังถูกกระแสน้ำพัดไปเรื่อยๆ ให้เหยียดขาไปตามด้านที่กระแสน้ำไหล เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองจากการกระแทกกับหิน และค่อยๆเตะขาในน้ำเพื่อชะลอความเร็วของกระแสน้ำที่พัดเราไป อย่างอเข่าหรือคว่ำหน้าเพราะจะทำให้ร่างกายไปกระแทกกับสิ่งที่อยู่ใต้น้ำได้
ตอนนี้เราอยู่ที่น้ำอุ้มผางคีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทุกคนกำลังเตรียมของอยู่ เดี๋ยวเราจะ พาผู้เข้าอบรม แล้วก็เด็กที่ร่วมการอบรมนะครับ ล่องแม่น้ำอุ้มผางคีในสภาพน้ำจริงนะครับ ว่าจะ มีทักษะความชำนาญแล้วก็เพื่อเพิ่มประสบการณ์ให้เขานะครับ ตอนนี้เรามาแวะพัก เป็นจุดฝึกหัดนะฮะซึ่งจะเป็นพื้นที่น้ำตื้นแล้วก็กระแสน้ำไม่แรงมาก แล้ว เอาไว้ฝึกทักษะดีฮะแล้วก็มันจะมีกระแสน้ำให้เขาเล่นนะครับ ว่าเด็กอีกหน่อยเด็กพวกนี้จะต้องไปเป็นไกด์สำหรับให้บริการ นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่อุ้มผางเพราะฉะนั้น เด็กก็จะถูกคัดเลือกเข้ามาฝึกตั้งแต่อายุน้อยๆ การล่องแก่งในสภาพลำน้ำจริงเหมือนกับการทดสอบสิ่งต่างๆที่เรียนรู้มาในการอบรมสำหรับการเป็นผู้นำในการล่องแก่งหรือคนที่เป็นไกด์มืออาชีพ จะต้องรู้จักการจัดการคน การประเมินความเสี่ยง การจัดการความเสี่ยงในการทำกิจกรรมทุกอย่างต้องวางแผนมาอย่างดี รวมไปถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตอนที่เกิดเหตุฉุกเฉินโดยที่เราไม่ได้คาดคิดหรือเตรียมการมาก่อน
ลำน้ำอุ้มผางคี มีต้นกำเนิดมาจากช่องเย็นในอุทยานแห่งชาติแม่วงทางด้านทิศตะวันออกของอำเภออุ้มผาง เป็นสันเขาที่คั่นกลางระหว่างจังหวัดกำแพงเพชรและจังหวัดตาก ลำน้ำจะไหลลงมาจากต้นน้ำที่อยู่บนเขาไหลเลื่อยผ่านโตรกเขาและหินผาจากลำน้ำสาขาเล็กๆค่อยๆรวมกันมา จากหนึ่งกลายเป็นสอง จากสองกลายเป็นสี่น้ำค่อยๆรวมกันประกอบกับผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ทำให้ลำน้ำอุ้มผางคีเป็นลำน้ำที่ไหลตลอดปีก่อนลงมารวมกันกับลำน้ำแม่กองคีบริเวณสบห้วยอุ้มผางคีที่ตัวอำเภออุ้มผาง บนสายน้ำแม่กองคีช่วงปลายที่พวกเราล่องสำรวจ ช่วงจากบ้านแปโดทะมาถึงอำเภออุ้มผางมีระดับความยากอยู่ที่ระดับ2อุปสรรคในลำน้ำและจุดเปลี่ยนระดับน้อย บางช่วงมีต้นไม้และเศษไม้มากองขวางริมฝั่งน้ำบางช่วงบางช่วงน้ำไหลเอื่อย บางช่วงมีแก่งที่มีความลาดชันสร้างความตื่นเต้นได้พอสมควร
อยากจะไป ให้ไกลไปอย่างที่ฝัน ไว้ในใจ สุดแดนไกล ที่เธอเคยบอกเอาไว้ฉันจะหาทางไปอยู่แห่งไหน จะไกลสุดฟ้าหรือไกลเพียงไหน ต่อให้แข่งขาฉันเดินไม่ไหว อาจจะหกล้มคลุกคลานเพียงใด แต่ก็จะไปให้ถึงปลายทาง
หลายวันของการอบรมเรามองเห็นถึงความตั้งใจและมิตรภาพของคนอุ้มผาง รอยยิ้มปรากฏขึ้นทุกที่ที่เราไป สิ่งหนึ่งที่เราได้รับรู้และตระหนักถึงก็คือความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ บางครั้งก็สงบนิ่ง บางครั้งก็เกรี้ยวกราด แต่เท่าที่เราเคยเห็นและเคยสัมผัสมาไม่มีใครเคยเอาชนะและหยุดความเกรี้ยวกราดของธรรมชาติได้เลย บางคนเคยถามผมว่าทำไมผมถึงชอบการผจญภัย ผมไม่รู้หรอกว่าทำไม ผมรู้แต่ว่าการเดินทางเพื่อเรียนรู้ธรรมชาติ มันมีเสน่ห์ชวนให้หลงไหล การวิ่งตามและทำความเข้าใจกับธรรมชาติ บางครั้งธรรมชาติก็เป็นผู้สอนเรา ตอนที่ผมพายเรือในแม่น้ำ แม่น้ำสอนให้ผมรู้จังหวะของชีวิต เราสามารถเดินทางไปบนความเกรี้ยวกราดของแม่น้ำได้ ถ้าเรารู้จักธรรมชาติของสายน้ำ เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ ไม่มากไป ไม่น้อยไป และเดินอยู่บนทางสายกลางอย่างสมดุล ผมว่านั่นแหละคือสิ่งที่ธรรมชาติสอนเรา
อย่าลืมนะครับ ติดตามชมการสำรวจดีๆ สาระความรู้ทางธรรมชาติวิทยาได้ใหม่ในรายการตะลุยธรรมชาติ ผม Anukoon Sorn-ek คงต้องไปก่อนครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ
อยากจะไป
ไปไหนครับพี่
ให้ไกลไปอย่างที่ฝัน
ผมติดรถไปลงข้างหน้านะ
ไว้ในใจ สุดแดนไกล ที่เธอเคยบอกเอาไว้ฉันจะหาทางไปอยู่แห่งไหน จะไกลสุดฟ้าหรือไกลเพียงไหน ต่อให้แข่งขาฉันเดินไม่ไหว อาจจะหกล้มคลุกคลานเพียงใด แต่ก็จะไปให้ถึงปลายทางจะอีกนานเท่าไร ที่ตัวฉันนั้นยังมองไป สุดขอบฟ้าและน้ำกว้างใหญ่ โลกใบนี้สวยงามเพียงใด ที่ที่ฉันนั้นไม่เคยไป จะไปถึงให้เธอชื่นใจ อีกกี่วัน ที่เราจะ